แฟนๆ LUNC และแฟนๆชิบะเช้าวันที่ สิบสาม นะครับสำหรับวันนี้สัญญาณก็เริ่มเขียวตามที่ผมคาดไว้ครับ หักปากกาเซียนไปหลายเซียนเลยทีเดียว มาดูในกราฟของ LUNC ก่อนนะครับตัวแรก หลังจากที่เมื่อวานนี้กราฟ หนึ่ง ชั่วโมงมีสัญญาณซื้อนะครับ ตอนนี้กราฟ สอง ชั่วโมงก็มีสัญญาณซื้อเข้ามาแล้วนะครับ รออีกหน่อยนะครับ ถ้ากราฟ Time Frame หนึ่ง หนึ่ง วันมีสัญญาณซื้อมันแน่ครับผม Stochastic อาร์ เอส ไอ เริ่มชี้หัวขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณ แมค ดี ครับเริ่มหักหัวขึ้นนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีเลยทีเดียว อาจจะได้เห็นกราฟ Time Frame Day ดีดเป็นสัญญาณ buy อีกครั้งนะครับ มาดูในส่วนของชิบะ โอเคครับ ชิบะอินุก็เริ่มเขียวๆขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีสัญญาณซื้อใน Time Frame สาม ชั่วโมงแล้วนะครับ Time Frame สาม ชั่วโมงก็มีสัญญาณซื้อแล้วนะครับ ส่วน Time Frame Day Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ชี้หัวขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ แมค ดี ก็ทำท่าว่ากำลังจะตัดขึ้นนะครับ รอสัญญาณ buy ใน Time Frame หนึ่ง วัน ก็มีลุ้นยาวๆแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้ โชคดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย